สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูแมลงเม่านะครับ ฝนตกนะครับวันนี้ครับ แมลงเม่าออกมาเต็มเลยครับ ดูครับ เยอะมากๆครับ นี่นะครับ ดูครับแมลงเม่านะครับ เป็นหมื่นเป็นแสนตัวครับ เยอะมากๆครับ แมลงเม่าครับ ดูครับ แมลงเม่านะครับนี่ เยอะจริงๆครับ ดูครับ นู่นครับ มาตอมหลอดไฟนะครับ ดูครับ เยอะมากๆครับ ดูครับแมลงเม่านะครับ ดูครับแมลงเม่านะครับ อากาศเย็นนะครับ วันนี้แมลงเม่าเลยออกกันเยอะเลยครับ ดูครับ แมลงเม่านะครับ เยอะสุดๆครับแมลงเม่าวันนี้ครับ บินมาเล่นไฟนะครับ ดูครับ นี่นะครับแมลงเม่านะครับ บินมาเล่นไฟนะครับ คืนนี้แมลงเม่า ดูครับ เยอะมากๆครับ ดูครับ น่าจะหลายหมื่นตัวอยู่นะครับ นี่ครับแมลงเม่านะครับ ฝนตกอากาศดีนะครับ วันนี้แมลงเม่าตัวใหญ่ออกนะครับ นี่นะครับ เยอะมากๆ นี่นะครับ เต็มเลยครับแมลงเม่าวันนี้ครับ ดูครับ ตามพื้นเต็มเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับที่ดูจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ